ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เรามาเจอกันอีกครั้งครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่สามนะครับก็ต้องขอบคุณ แรงใจนะครับจากการกดไลค์กด หัวใจฮะกดติดตามนะครับจากผู้ชมทุกทุกท่านนะฮะ วันนี้เป็นคลิปที่สามแล้วจากกับรายการ ครัวกะกางแต่อยากทำนะฮะ ครับสำหรับวันนี้เราจะมาทำเมนู ขนมจีนหม้อปลาร้าปลาดุกครับซึ่งเป็นเมนูที่น่าจะยากนะชื่อมันดูน่าจะยากขนมจีนแต่เนื่องจากวันนี้ผมหาซื้อขนมจีนไม่ได้มันค่ำแล้วนะครับตอนนี้เป็นตอนค่ำผมจะทำกับข้าวมื้อนี้ไว้สำหรับทานพรุ่งนี้ สายกับเที่ยงนะ สายกับเที่ยงผมจะทำไว้กินสองมื้อเท่านั้นจากประสบการณ์ การทำกับข้าวเมนูนี้ผมเคยทำครั้งหนึ่งแล้ว ด้วยความอยากกินมากๆทำเยอะพอทำสองมื้อกินสองมื้อแล้วมันเบื่อนะฮะครับหม้อปลาร้าปลาดุกผมจะเรียงชื่อเลยฮะหม้อปลาร้าก็ต้องมีปลาร้าใช่ไหม ปลาร้านี่ผม ผมเปิดไว้แล้วนะจริงๆตอนเปิดมาเนี่ยครั้งแรกนะอึ๊บเลยฮะเหม็นมากเลย เป็นคนที่ไม่ชอบปลาร้านะถ้ากินเป็นตัวๆถ้าจะส้มตำปลาร้าเนี่ยผมโอเคกินได้อยู่ ปลาร้าสดนะฮะ สำหรับอันนี้นะครับเป็นปลาร้า ปลาร้าที่เขาปรุงแต่งมาแล้วนะเป็นปลาร้าสำเร็จรูปปลาร้าขวดอ่ะ ก็เลือกให้ใช้ถูกให้ดีนะเวลาเราจะซื้อมาต้องดูครับว่ามันเป็นปลาร้าสำหรับอะไรอันนี้ บางอันเป็นปลาร้าสำหรับส้มตำบางอันเป็นปลาร้าสำหรับปลาดุกครับปลาดุกนี่ผมไปซื้อที่บ้านสวนหอมมานะ โลกว่าๆก็แบ่งให้แม่นะแม่อยู่คนละบ้านนะก็แบ่งให้เป็นคนมีน้ำใจนะฮะแม่สอนให้เป็นคนมีน้ำใจก็แบ่งแม่ไป ต่อไปเรามาดูเครื่องเทศที่จะใช้กัน นะครับก็คือ ตะไคร้นะฮะตะไคร้ตอนนี้เหลือตะไคร้ในตู้เย็นอยู่สองต้นนะ เราก็เลยต้องต้องต้องชั่งใจดูว่าเราจะทำปริมาณเท่าไหร่นะครับตะไคร้ครับตอนนี้ฮะนี่เสนอเลยข่านี่ ถ้าบ้านไหนปลูกเองได้มันก็จะดีมากนะบ้านผมมีพื้นที่เยอะจริงฮะแต่ปลูกไม่ค่อยติดแต่แม่ผมปลูกติดผมเลยไปแอบขุดของแม่มา เอ่อกระเทียมนะกระเทียมเนี่ยผมซื้อมายี่สิบบาทก็ได้ใช้ได้ได้หลายเมนูมากๆเลย ก็เลือกกระเทียมใหญ่ๆหน่อยเพราะมันปอกง่ายนะหอมแดงนี่ หอมแดงนี่ผมลงทุนซื้อ เอ่อพันธุ์หอมแดงให้แม่ผมปลูกในหน้าหนาวนะ ผมก็ได้มีโอกาสไปแอบมาใช้บ้างนะ <laughs> หอมแดงแม่ผมเยอะมากอะแต่ว่าข้อเสียคือหอมแดงแม่ผมมันค่อนข้างน้อยผมใช้ใช้ไปเถอะอย่าไปคิดเลยมากพวกนี้เป็นเครื่องเทศนะฮะ นะ นะบางคนก็ไม่ค่อยกินนะ อ่าพริกสีดาเนี่ยอันนี้พริกสีดา แต่สำหรับการทำเมนูนี้จะเราผมจะไม่ปาด เนื่องจากว่า อ่าผมจะใช้พริกแห้งแทนนะฮะ อ๋ออันนี้ฮะ ที่ที่บ้านก็ปลูกเหมือนกันทั้งกระชาย กระชายเนี่ยปลูกที่บ้านแล้วก็ดีนะครับมี มีโอกาสได้ใช้บำรุงมันดีๆฮะรากก็จะใหญ่อย่างเงี้ยอันนี้คือรากมันนะรากมันนะฮะ เอามาใช้ประโยชน์ ใบมะกรูดฮะใบมะกรูดเนี่ย ใบมะกรูดก็จะเอามาใช้ปรุงด้วยนะฮะ นอกนั้นก็จะเป็นเครื่องเคียงนะครับก็คือ อันนี้ผมไปเด็ดมาจากหลังบ้านนะก็คือใบแมงลักนะว่าใบแมงลักนะ ผมจะมาใส่ตอนตอนกิน ตอนปรุงแต่งกลิ่นตอนกินกับขนมจีนกินกับข้าวก็ได้นะ แล้วก็อันนี้เหลือเหลือมาจากเมนูที่ก่อนๆนะก็คือ จากสลัดนะผมก็เอามาใช้ได้เนี่ย เราก็ต้องเก็บให้ดีๆแพ็คให้ดีๆแล้วก็แช่ แช่เย็นไว้นะ ไว้ในช่องผักนะอย่าไปแช่ในช่องฟิตนะ โอ้นะครับ และอีกอันหนึ่งครับเป็นก็เป็นหัวใจสำคัญ สำหรับ เมนูนี้เหมือนกันนะก็คือ พริกแห้งนะพริกแห้งนี้ผมซื้อมาจากร้านใกล้ๆเนี่ยร้านใกล้ๆก็ไปซื้อมาจากร้านที่ผมชอบนะมาจากอำเภอโชคชัยนะซึ่งเป็นพริกที่เผ็ดมากๆเลยแล้วเขาก็ แกะก้านมาให้แล้วเขาตากแห้งมาอย่างดี วันนี้เราจะเตรียม น้ำ น้ำยาหรือ ปลาดุกต้มมะปลาร้าเนี่ยเอาไว้ ไว้สำหรับกินพรุ่งนี้นะวันนี้เป็นเมนูที่เราจะเตรียมไว้สำหรับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่ต้องไม่ต้องทำกับข้าวอะเราจะมีกับข้าวไว้กินสองมื้อด้วยกันนะ ครับสำหรับขั้นต่อไปนี้ ผมจะมาคั่วพริกแห้งก่อนนะครับเพื่อจะเอาไปทำเป็นสองส่วนด้วยกันก็คือทำหนึ่งก็คือเป็นเครื่อง เครื่องเทศนะอย่างที่สองก็คือผมจะแบ่งไว้สำหรับโรยหน้าตอนที่เราจะจะกินนะฮะ โอเคสิ่งแรกที่ต้องใส่ ก็คือเกลือนะคือเกลือขอให้เป็นเกลือเก่นอย่าไปใส่เกลือไอโอดีนนะเนี่ย เนื่องจากพริกนี้มันเผ็ดมากๆเลยเราก็จะ เอ่อ เราทำปริมาณน้อยเราก็ต้องเลือกเราก็ต้อง รู้ว่า ลำไส้ของเรารับรับรองได้ขนาดไหน โอเคครับโอ้ยนี่ฮะเกลือสัมผัสกับ พริกอือหือ นี่ขนาดไฟเบาเนี่ย ครับเรามาถึงขั้นตอนของการเตรียมเครื่องปรุงกันนะฮะ ครับขั้นต่อไปนี้ ผมจะตัก พริกเอ่อใส่เพื่อตำเลยนะครับ อาจจะมีเกลือปนไปบ้างก็ช่างมันเถอะนะ เพราะว่าเราคั่วกับเกลือเนาะ อันแรกเลยครับตำ อ่าพริกที่คั่วแล้วนะครับ ก็พยายามตำให้ละเอียดนะฮะตำให้แหลกนะ แต่ถ้าถ้าไม่แหลกก็ช่างมันครับเพราะเราทำกินเอง อย่าไปซีเรียส อ่าตักเตรียมไว้ครับตำเตรียมไว้ทำไมต้องตักเตรียมไว้ เพราะเราจะใช้โคกสำหรับตำอย่างอื่น ครับขั้นต่อไปผมจะตำข่านะฮะ ถ้าใส่ไปลงไปนี่คงไม่ดีนะฮะ ตำไม่ไหวหรอก โอเคผมหั่นข่าเรียบร้อยแล้วคิดว่า อ่าขนาดนี้มันพอสำหรับ สำหรับหม้อเล็กๆนะสำหรับอ่าปลาดุกที่ผมจะกินแค่สองมื้อใส่ข่าไปเลยครับ ตามฮะ แต่ตำพอหยาบๆก็พอพอให้มันรู้ว่าโดนตำอ่ะเอาแค่นั้นพอ นะครับ อย่าไปซีเรียสมากนะ เพราะส่วนใหญ่ไม่ค่อยกินกันนะ มันเป็น อ่าเป็นเครื่องตัดคาวนะครับ อยู่สมาชิกผมก็มา ว่าไงลูก ขั้นต่อไปเราจะตำกระชายนะครับเราจะหั่นห่างๆหน่อยหนาๆหน่อยนะครับเพื่อจะตำแบบหยาบๆนะครับ โอเคครับผมใส่กระชายเลยครับคิดว่าขนาดนี้น่าจะพอดี ตามเลยฮะ เอาแบบหยาบๆจะเป็นละเอียด ครับตะไคร้ผมหั่นเรียบร้อยแล้วนะผมก็จะลงครกเพื่อตามแบบหยาบๆเหมือนกันนะเมนูนี้อะไรก็ทำหยาบๆเหมือนครับแต่ว่าจริงๆเราใส่ใจ ตามหอมแดงหอมแดงฮะหอมแดงของแม่ผมเนี่ย มันลูกเล็กนะ ก็จำเป็นต้องตำมันแหละให้มันบุบๆนิดนึง หอมแดงเนี่ยผมจะให้มันกลิ่นออกเวลาเราทำประเภทแกงเนี่ย หอมมักจะใส่หอมแดงนะผมสังเกตอย่างนั้นนะ ครับดูหน้าตาเครื่องเทศเราเตรียมไว้นะครับหนึ่งเอ่อก็คือ เอ่อพริกขั่วนะครับตำ ละเอียดก็ได้อะผมแต่ผมตำหยาบนิดนึงนะ ครับสำหรับขั้นต่อไปครับเรามาเตรียมภาชนะเราต้มน้ำนะต้มน้ำวันนี้ผมใช้หม้อเล็กนิดนึง เพราะว่าผมจะทำแค่กินสองมื้อก็พอนะอย่าไปกินเยอะโอเคครับน้ำเดือดแล้วนะครับตอนนี้ผมจะใส่ปลาร้า ขออนุญาตใส่สัก สี่สักสี่ช้อนนะ ผมใส่ตัวไปด้วยนะเพราะว่ามันมีตัว ตัวปลานะปลาร้าเนี่ย สักสี่ช้อนนะครับปลาร้าเนี่ยตอนนี้ผมกำลังต้มปลาร้ามันกำลังเดือดพล่านเลยผมจะรอให้มันสุกสักนิดหนึ่งเริ่มนิ่งแล้วผมจะใส่ปลา คราวนี้ผมจะคำนวณว่าสองมื้อใช่ไหม สองมื้อมื้อละสี่ตัวผมจะ สี่สองเป็นแปด ผมจะใส่สิบสองชิ้นนะเผื่ออร่อยอร่อยเขากินเบิ้ลเป็นสามสามจานนะฮะ สองสิบสองชิ้น แล้วก็สิบสอง สิบสองชิ้นพอฮะอย่าไปใส่มากเราต้องรู้ว่าเรากินแค่ไหนเห็นไหมสิบสองชิ้นก็เต็มหม้อเล็กอะ ก็เหมาะสำหรับกินคนเดียวนะ เดี๋ยวเราต้มไปสักพักน้ำก็จะลดลงนะ เนื้อปลาเราก็สุกตอนนี้ผมจะไม่คนนะฮะห้ามคนโดยเด็ดขาดมันจะคาวนะครับการทำประเภทปลาเนี่ยห้ามคนห้ามปิดฝาให้มันสุกก่อนนะครับ ช่วงที่เรารอปลานะฮะมันสุกนะฮะมันเดือดเนี่ยเราก็มาเตรียมเครื่องเคียงเครื่องเทศเพิ่มเติมนะฮะ ผมจะแกะออกแล้ว เนี่ยดึงออกมาฮะ เราจะ กินเฉพาะใบนะเราไม่ก้านเราไม่กิน ผมจะแนะนำว่าถ้ามันมีความสุกห้าอยู่ห้าระดับด้วยกันเนี่ย ผมจะแนะนำว่าให้ความสุกอยู่ระดับสามก็พอนะครับเพราะว่า กว่าจะถึงสี่ห้าเนี่ย เราควรจะใส่เครื่องเทศไปก่อนนะครับเครื่องเทศเนี่ยมันจะได้ไปเปื่อยหรือสุกไปพร้อมกัน นะครับเครื่องเทศบางส่วนเนี่ย มันควรจะ อืม ไปตอนที่มันยังไม่สุกเท่าที่ควรนะ ตอนนี้ผมขอใส่พริกก่อนได้ไหมเราไม่ต้องใส่จานเยอะแยะเราไม่ต้องใส่ถ้วยตามรายการอะไรมากมายเปลืองนะเราใส่อย่างเงี้ย แล้วก็ใส่ เพราะว่าเปลืองหมายถึงขี้เกียจล้างนะ ผมใส่อย่างเงี้ยแบ่งไปให้พอ อันนี้ที่เหลือล่ะที่เหลือเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นนะไม่ได้ทิ้งนะ เพราะว่าผมรู้ว่าว่าพริกนี้มันเผ็ดนะ หรืออยากจะลองดีกับมันก็ใส่ไปอีกครับ <coughs> มันเผ็ดตรงเม็ดนี่แหละ เก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็พริกไปแล้วเราก็จะใส่ กระเทียมกระเทียมใส่ตามใจชอบเลยนะผมว่านะ โดยส่วนตัวเป็นคนชอบกินกระเทียม อ่าผมก็เตรียมไว้แล้วอ่ะ หอมแดง ใส่ไป ตะไคร้ ใส่ไปครับ ข่าครับข่า ตะไคร้ใส่ไปครับ ผมจะเลือกใส่ข่าก่อนนะ บางอันมันหล่นไปตามไม่ตามลำดับก็ช่างมันนะอย่าไปซีเรียสแล้วเดี๋ยวมันก็ไปย่อยในท้องเอง เอาละครับ น่าจะอยู่อันดับสี่แล้วนะครับตอนนี้ความสุกของปลาอยู่อันดับสี่แล้ว ผม ใช้ใช้วิจารจารณญาณของตัวเองนะ เอ่อก็จะใส่กระชายนะครับใส่กระชาย ลงไป ใส่กระชายลงไป รอสักพักหนึ่งนะฮะ เอ่อ ผมมาพิจารณาดูนะครับเนื่องจากผมไม่ได้กินวันนี้นะผมจะกินพรุ่งนี้ เอ่อสำหรับใบมะกรูดเนี่ย บางคนจะรู้สึกว่าเวลาทำทำกับข้าวแล้วปิดฝาผักมันจะโสนมันจะสลบนะ ผมแนะนำว่าอย่าไปใส่นะอย่าไปใส่เราใส่ตอนที่เราจะเราจะกินเนี่ย สมมติว่าพรุ่งนี้ผมจะกินผมจะอุ่นเนี่ยผมค่อยใส่มันนะ แต่วันนี้จะใส่นิดนึงเพื่อให้ดูว่า กลิ่นมันจะมาช่วยเดี๋ยวผมจะชิมไว้สำหรับวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยววันนี้เราจะจบที่ขั้นตอนของการชิมเท่านั้นเองนะ ผมคิดว่าความสุกอยู่ประมาณเบอร์ สี่จุดห้า นะ เบอร์ สี่จุดห้า ก็เกือบเบอร์ห้าแล้วแหละนะ คาดการณ์ด้วยตัวเอง ผมจะเก็บ ความสุขตรงนี้ไว้นะครับ ไว้สำหรับพรุ่งนี้ นะครับ แต่ตอนนี้ผมจะชิมรสชาตินะ จะชิมรสชาติ เดี๋ยวจะตักไปชิมกันว่ามันโอเคไหม ครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนี้เราผมจะชิมเอาไว้สำหรับพรุ่งนี้นะ รสชาติที่ควรจะเป็นก็ควรจะเป็นเค็มนิดๆ หอมละมุนของเครื่องเทศ นะครับ แล้วก็สำหรับกินผักกินอะไรเราจะใส่วันพรุ่งนี้เช้านะ หลังจากที่เราไปซื้อเส้นขนมจีน อ่ะขออนุญาตชิมนะฮะ อร่อยนะผ่าน ออกเค็มนิดๆมีกลิ่นปลาร้านะก็แล้วก็ กลิ่นกระชายกลิ่น เครื่องเทศที่ทั้งหมดเลยแล้วก็ สำคัญสุดคือ ความเผ็ดพอดีมากๆเลยผมไม่กล้าใส่เยอะนะ เพราะพริกที่ผมคัดมานี่คือพริกที่เผ็ด พริกที่เผ็ดมากๆเลย ก็เดินทางไปซื้อขนมจีนนะฮะระยะทางก็ เจ็ดกิโลจากบ้านนะ ฝนตกพรำๆครับผมก็เดินทางมาซื้อขนมจีนนะตอนเช้าวันนี้ฝนตกพรำๆก็ได้มาแล้วนะครับเส้นขนมจีน นะ ราคายี่สิบห้าบาทนะถ้าไปซื้อในตลาดนะเรามันมันก็จะประมาณยี่สิบบาทหรือถูกกว่านั้นนะ กับแม่ค้าประจำแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะไม่อยากเข้าตลาดนะแล้วก็ หาที่จอดรถก็ยากนะ ครับตอนเช้านะครับผมมาอุ่นนะผมมาอุ่นน้ำยาหม้อปลาร้าปลาดุกนะฮะปิดแก๊สก่อนนะครับ เราก็จะมาปรุง สีสันนะครับแล้วก็กลิ่น ด้วยผักที่เราเตรียมไว้เมื่อวานนะครับก็คือ ใบมะกรูดนะฮะใบมะกรูด ก็ใส่ไปเพื่อเติมสีสันนะอยากเผ็ดมากก็ใส่มาก ส่วนพริกสีดาเนี่ยมันไม่ค่อยเผ็ดหรอกนะเพราะว่าผมไม่ได้ทุบนะ มันเผ็ดตรงไอ้พริก ที่เราตำเนี่ยแหละครับ โอเคฮะแค่นี้เรียบร้อย เราจะไปตักเสิร์ฟกันเลย อ่าพร้อมที่จะ ชิมและจะ ทานมื้อเช้านะครับ ตอนนี้หั่นเส้นสักนิดหนึ่ง ผมเป็นคนที่ชอบกิน ชอบทานปลาดุกมากครับปลาดุกนี่ภาษาอังกฤษว่า catfish เนี่ย บ้านผมก็แมวเยอะแยะเลย cat แปลว่าแมว catfish แปลว่าปลาแมวนะแต่คนไทยเรียกปลาดุกนะฮะ ครับคำแรกเนี่ยอยากให้เป็นคำที่ประทับใจนะ ไม่ได้กินนานแล้วนะ ไม่แน่ใจ อร่อยมากๆเลย ง่ายๆครับลองทำดู ขนมจีนหม้อปลาร้าปลาดุกนะ รสชาติถูกใจเป็นอาหารที่เราชอบเราก็ทำเอง ง่ายๆครับ ขอบคุณที่ รับชมนะครับ สวัสดีครับ